จากเพลงยังเพลงก็เปิดขึ้นสบายดีพี่น้องพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องหลังจากมาแต่ผูกแขนข้าเจ้าแล้วก็เลยมาหน้าบ่าเลย
สบายดีพี่น้อง ยังบ่ทันได้มือเลยพี่น้องเอ้ย
มือนี่เป็นมือผัก
มือเลาะ
มือเลาะแล้วก็สร้างกันเลาะคือกันสร้างบ่ได้มาเฮ็ดงานมือนี่นะ
สร้างกับไปคือกันพี่น้องเอ้ย
ไปนำกันแล้วก็เพิ่นก็มีทางไปอีกเพิ่นก็บ่ทันได้มาเลยเพิ่นก็มีทางแวะไปอีกสมมุติก็เลยมาเลย
ยังบ่ทันได้มือครับ
มาแต่บ้านนาหวาเออบ่แม่นมาแต่บ้านติ้วสิมานาหวาบัดนี้พี่น้องน้องสาวหลาโทรมานัดว่าให้เฮานะมาถ่ายอยู่นาหวาสุเพิ่นสิลงมากับสามพ่อลูกสุเพิ่น
อืม
มากินข้าวปุ้นว่าซั่นนะพี่น้องเฮาก็สิมากินข้าวปุ้นอยู่เพิ่นเคยหลายแหละมาลัดอยู่พี่เลยมาเลยหากบ่ทันเข้าไปดอกสุเพิ่นบ่ทันมาฮอดก็เลยแหว่ตูบข้างเถียงนาเขาเจ้าแหว่ตูบข้างหน้าเขาเจ้าข้างวัดบ้านนาหวานี่กำแพงวัดเพิ่นนี่นะสีแดงๆนะ
ประตูโค้ง
ประตูโค้งไหมโอ้ยว่าผิดขอโทษพี่น้องพูนพูนพูนไงง่องโอ้ยโทรหาหนูหน่อยก่อนหอดใจละ
ดูโตนะ
มาหอดแล้วพี่น้องหอดแล้วก็กินเลย
บ่ได้ว่าอะไรอย่างห้างพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
งัดกระปุ้นบ้านเคยหลาพี่น้องเอ้ย
หนูน้อยก็มาไหนผู้
สบายดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
โอ้คนมากินพอซินอีหลีเนี่ย
เป็นกระปุกคนละสิบโล
กินข้าวน้ำลาบไก่ต้มไก่
กระบุญสิบโลผมป่ากระบุญบ้านกระบุญใหญ่ยักโลขนาดบุญนะ
บุญหน่อยสิบโลบ่
อย่างเอาได้กระปะนะฮะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เอาก็ลงมาน้ำคลองมาได้ไปโอ้ทิมกับบักโดดได้แซ่บมาปีนะ
ทีนี้
เอาเปิดแห้ง
กินก็ใช่นะ
ออกแมวเลย
น้ำเหนือดำ
อืม
เพื่อนก็จะเปิดลุง
กินทั้งข้าวปุ้นกินทั้งข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาเขานี่
น้อยไปไหน
อืมขาสั่นเด้อพัวแคทนี่ <laughs> เบียร์จอกหนึ่งก็สั่นแดกๆเลย
เริ่มแล้ววะ
เออ
จอกจอกหนึ่งก็ธรรมดาบ่
หนักหนา
ห้องลูกสาวจะอะไรนี่พี่
นี่นะ
ลาบไก่พี่น้องแซ่บเลย
ใจแบบปากตายหรือบ่รู้จักจะ
โอ้ไปต่อมาแล้วเนาะ
ไม่ไป
ไปต่อมาแล้วเนาะ
อืม เขาเจ้าเอายังเห็นไก่บ่แซ่บเนาะ
ไป แค่พันนะ
เด็กตรงเลยพี่น้องเนาะ นัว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 
หนูน้อยมาบุญ
ไก่นะตัวที่ว่า นะ ไก่นะตัวที่ว่า อืม
จะบอกยังไงนะ
หั่น
ไก่พัน
ไก่ซี
ได้เลยเนาะ
สองลูกผมจะ
ไก่พันบ่
วะ
ไก่ซีวิ
หั่นได้เลยเนาะ
ไก่เอฟซีเอา
งานนั้นนักก่อสร้าง
กระเดียวอยู่นี่
เออไปเองเลย
ไก่ซีพี
มอสิตีกันเมื่อนำทางไงกูเบิ่ง
โอ้ย
<laughs>
เห็นแล้วไปดิ เพียงนี่
หาสัญญาณพี่น้องเอ้ย
ทางกกเสื้อโหกกเสื้อไง เอ้ามันคือบุเขาอย่างเงี้ย ในขั้นหน้านี่ก็ได้ทั้งมันแดด
พักกระดาษพี่น้องเอ้ย
ชนกันใช่ไหม ยกใช่ไหม
ตัวดาบ่
เคยเล่ามีนะพี่น้อง
น้อย
ตั้งอยู่นะ
บ่ได้ได้ได้บ่ได้
เออจ้าเอ้
แฮเตอร์
เงินนะ
ยชนกัน
เงินนะครับ
พี่ยังอยู่อันหนึ่ง
เอาเอาปุ่นเนาะ
<laughs> บ้านนี้มาแต่งงานอันกินหลับสิมันยังมาหิว
เออ
โอ้ยมันช่วยแล้วเนาะ ขี่รถมามันก็หย่อนพี่น้องเอ้ย
ทางกับบดี
อืมทางบ่ดีเนาะก็หย่อนอยู่แล้วเนี่ยท้องกระบก
ทางเห็นไหมเหรอ
อืมทางก็จะเห็นไหม ขยอนขยอนอยู่ท้องบกพอดีมาฮอด
อืม
ยาวต่อเท่านั้นตัว
ถ้าแม่นลงมาน้ำพองก็มีฮะเงินกินกับพอดีโบกอีก
อืม
เออแกมีบัวลงเหรอวะ
<laughs>
ยังสิมีไปต่อได้อพี่น้องบรรณพองแคมคลองเลยมื้อนี้
รอรุ่นว่าสิไปเฮือนไผ
ยังสิไปอยู่บ่นี่นะ
ไปแล้วบ่ไป
ปา โถ
เนื้อเนี่ยให้เกี่ยวไปลงเถอะงั้น
สแกนนะ
โอ้ย
ไผ
ยำเนี่ย
อ่า
มันบ่มีพี่น้องบ่
บ่ได้เป็นน้าไปบุญนะอยู่
อ๋อ ไอ้สิมีพี่น้องกินคะแนนน่ะนะพ้องท่า
อืม
บ่ได้ไปเฮิงเขาเจ้าก็ลืมแล้วเนาะ
เนี่ยบุญเนาะ
ลืมหมดแล้ว
มีบ่มีเป็นคืนเบิดแล้ว
โดยโดย
ถึงงานกระปูก็จะก็จืดแล้วบ่
อืม
ไปข้างไป
เป็นนุ่งเสื้อแขนยาวไปในตัว
ยูโร
สิบ่รับน้ำทางบ่เฮ้ย ให้บ่ได้ซื้อรถอันยังก็กระปอกเด้อ <laughs> อันจังมีหลังคา
นี่แหละ
สามล้อตุกๆกันเด้
อืม
เฮ้ยมันว่าอาจจะมีคันหนึ่งนะ
มีบ่
อืม
มีเฮือหันน่ะ
พุ่นก็ยังมันคะแนนมันบ่ได้อัด
ระเบิดจนแดงเบิด
หืม
ขี่รถลงมานะ
บ่ว่าแหละ
บ่ได้มีรถใหญ่ผ่านน้ำตีนของใคร
บ่มี
ป่านนี้ยังแดง
มันถูหลังค่ะ
ทางเห็ดมา
ฝนตกค่ำมันก็เออแม่นอยู่ดอกบานแจ้ง
อืม เอาเลยจะจริงแรกอ่ะแล้ววะ
อันหยัง
เครื่องเสียงเรา
ฮะ
โอ้ยไอเกตว่ะ เสียดายเรือสติงมึงเนี่ยวะจัง <laughs> ลำโพงห่างๆก็ยังเอามา วะจัง คอยหัวเจ็บเอา
ตัวคนย่อมาหม้องใดนี่นะ
เออ
บ่เสี่ยวเพิ่นบ่
จักเดียวมันหมดแล้วละ
ยันเที่ยวกับยันคนเด้อ ยันเพื่อนตัวนั้น
อืม
ไปก็ อืม บ่ได้จะใส่หมวกบ่ยิงเจ้าอยู่นี่นะคนหน้าหวาบ่บ้านนะ
น้องเคยลุง
อืม คนแล้วงอมาน่ะ
มันบอกอยู่
สมัครนางงัดเบียร์ลงโลด
ยกใครยก
เบิดข่อยเบิดจอบข่อยลาเพิ่นเบิด
ยังกินข้าวปุ้น
เคยเล่าแก้ม
อ๋อบ่ไหว
แท้กันเนาะ
อืมมากลัวอยู่ทั้งลุ่ม
บ่ได้เห็นติ
อือ
อืมตายแล้วลง้ห่าง
โอ ย สิลงกำลังเอาซะ
อืม
อืม บ่เห็นแต่ มันขาวก็ลบดิ
ไปยืนยังลูกนะมันตกนะ เสาคือมางามแล้ว กลมอุลุน
เขาสอบ
รวนสร้าง
อืม
เราไปสร้างบ่
เป็นเบิด
อืม
อืม
น่ะเราเห็นเองเลย
หึ
เหาะบักใหญ่เนาะต่อไปนะ
ตัวละตองนี่
อืม มากวางๆหนึ่ง สามซองห้อง
มันก็เทิกเทิกผูกเจาะ
หัวเพิ่น
เจ้าอันเนี้ย
มาในแม่ไอ้ดำ
น้ำมางัดกระปุ่นเนี่ยไว้
เฮ้ยดูให้
ไว้
อืม
ไว้ ไปยัง
สี่
มันก็เที่ยวเอาอยู่จังเลย
หืม ดำนะ
มาลงทานนะ ก็ไม่เคยแม่กับบ้าระบาด
จนเต็มว่าโลด
ต้องเอาแรงออกไป น้องดำมันพี่น้องโอ้ยจะมันจะเลาะ
อืม
เรามาเที่ยวเอาจะนอนมาเที่ยวเอา
แก๊สแก๊สที่โดดจนเต็มเลย
มึงมาอันเห็นลงทานหรือมึง
แก๊สนึงอะจนเต็มเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็
จะนอนแลนไหมจ้ะ
เพิ่นก็เพิ่นก็เอาไปเสื่องไว้เองเพิ่น
อืม
บ่ดำ มาลงทานหรือมาเอาเดี๋ยวนี้นั่งข้างละบ้าผู้ยกแก้วโลด
อืม
เอื่อยเป็นคนเก่า
บ่ได้ว่า
เอ๊ะเห็นอยู่ติ
อืมผู้ไปนั่งข้างบ้านพี่นะ
เอาเลย
มาทางนี้
อืม
สบายดีป่ะลุงครับ
นี่
อืม
สอง
แต่จาน
มาหยังเดียวนี่นะ
เออ
มากินก็กินดี
ฮึ
เออ
เอาข้าวปุ้นอย่างเงี้ยมาเอง
นับมันได้บ้าง
นี่
นี่
น้ำมันกับบ่มีแล้วอยู่โลด น้ำข้าวปุ้น
เด่นอาหารขาดตรงนี้อยู่ จะเอาบ่
กินข้าวต่อพี่น้อง
โอ้โห โอ้โหไอ้ ธรรมดาเลยดามือส้มมันเขาจะมาพูด
ว่ามากินเฮือนเคยหลาบ่แม่นเฮือนเคยหลาซะเป็นเฮือนเอื้อยเคยหลา
เงือกเอื้อยเพิ่นน่ะเนี่ย
บ่ได้หยัง
กินยังเลย
ส่วนเรา
อะไรจ้ะ ร้านพวกเราไปขายเครื่องมาเป็น
ไปแต่ว่าเนี่ย
อืม
กี่ชั่วโมงสองชั่วโมงยังบริขายจากบ้าน
ฮะ ยังไม่ขาย
ต้องว่าวันสั่ง
ห่านลายบ่จังบ่ซื้อ
อืม
สงสัยหาลาย
ติดไปเยอะ นะครับ
มันมีวันฮะ
เขาติดไปเยอะ
ติดปะ
เขาติดไปเยอะ
เมื่อแต่เก่าบุญเดือนสามมันติดได้
ติดนะ
โอ้ยเบิดสมัยยังติดอยู่บ่
ติด
ติดบรรพองอ่ะ
อืม
น้ำไก่แซ่บๆนัวๆเลย
เออ
ใส่ลงไป
มาพูดเรื่องยกสภาพพี่อะไรเขายังติด
ให้มันแซ่บๆ
ขนาดบ่เป็นบุญเดือนสามว่าแต่บุญบ้านเขาเนาะเขาติดแล้ว
เอาแซ่บๆเลย งัดจนเบิดจนจะเมื่อ
มาบ้านทางปัญญาบ่ล่ะ
น้องดำว่างัดจนเบิดผู้จังเมื่อว่าซั่น
พ่อบ่ดำ
ใส่ผักลงไปแปลงแบงบางเลย
เออ
แม่ติงอยากไปบุญเด้
มาได้ไปลุงขันอยากไป
ทำไม เอาก็เอาตัวดีๆที่ตัวมุ่นนะแกยังบ่มี
เฮ็ดดีๆลูกหล่ะคนฮู้
แม่ไปกินหยัง
งานไม่ชัวร์ คือมัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เป็นยก อืม
เป็นทางเดียวนะเป็นงาน
เออ
ป้านี่บ่อยากอ่ะโอ้ย
โอ้
ห้องกินไม่แต่บ่อยาก
ย
เออ
บ่อยากหัวน่ะหน้ากับข้าวปุ้นน่ะนะเดี๋ยวนี้นะมันมันตัดกันน่ะ
พูดแบบสิ
<laughs> เอาไหม งัดจนมันเบิดนี่จังเมื่อว่าซั่น
ยังไง เออ
เลือกตามมา
เหลือตาบ้างหน่อยเออ
<laughs>
กินข้าวไม่น้อยพยายามไปขึ้นใช่ไหมเด้อ
จะมา
เบิ่งในกล้องมันเป็นตาอยากหัวเลย
ใจนักแล้ว
เค็ม
กินอิ่มแล้วว่าไปแล้วบัด
ไปใส่หยังจังว่าเค็ม โอ้ย
ครูกินอยู่บุร้อยยังไม่เป็น
นี่น้องตัว เอา
เอาไหม
มันเลย อีดีอัดเข้มนี่ได้งัดใส่งัดใจ
ว่าเขามันคืออะไร
แซ่บบ่แซ่บ
ผมอย่างผมงอกอีกคนหนึ่งว่า
เท้า โอ้
ร้อยแล้ว
ก็ยังว่าสิบสามปี
สามปีคืองอกแล้วผมว่า
อืมสิบสามปี
สิบสามนาทีดำ
คือบุษร้องในวันเกิดมันวัน
ป้าเจ้า
อืม
พอมินิ
จนบ่ได้ล้างถ้วย
โอ้โหนี่เหรอ
น้ำไปหน่อยนะ
มันลูกมันเพชรกินแบบนะ
บ่ได้ว่าขึ้นสไลเดอร์ได้บ่กินมัม
เอา
หึ
จะคู่ เฮ็ดเออ
เสียน้ำอีกนี่สิเฮ้ย ยำมันแหลกให้เด้อ
โย
เซ็ต
อยู่ไรใช่ไหม
เอาอีกบ่หรือว่าเซ็ตหรือว่าพอ
ก็
พอใส่เงียงมาบ่รู้ เหลือแต่ผัก
คือพากันเฮิงของแกนะ
จะให้ว่ายังกิน
พอยัง
หนึ่ง
กินแต่ผักลาเลยพี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง เบิดคู่ทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เอาอีกดำ พอ.